สวัสดีครับ อยู่กับผม WATDONTV GAMING นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการรวมไฟล์นะครับ ระหว่าง ไฟล์ 3 อย่างนะครับ รวมเป็นไฟล์เดียวกันวิดีโอนะครับ เป็นไฟล์วิดีโอด้วยการใช้โปรแกรมนี้ Format Factory นั่นเองนะ ก็ไปเปิดวิดีโอครับที่คุณ โหลดมาหรือว่า ถ่ายมานั่นเอง โอเคครับ เปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ นะจ๊ะโอเคครับนี่ ก็ไปที่โซนขั้นสูงนะ กดรวมวิดีโอครับ กดรวบลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำเร็วไปไหม คงจะไม่เร็วหรอกนะ ก็เลือกแล้วแต่คุณนะครับ ความละเอียดของภาพก็ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ ก็ กดตกลงครับ แล้วก็ <laughs> ตรงเริ่มครับ จะคำหาพี่นะโอเคครับ ก็อ้าวโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็ ไปเปิดโปรแกรมของคุณได้ละ FF output นะครับ เนี่ย เสร็จแล้ว โอเคนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะ ก็ไฟล์นี้ก็จะเล็กลงกว่าเดิมนะ ผมก็จะลบแล้ว โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ see you later ครับ เจอปืนครับ